สภาพแผลก็ประมาณนี้นะคะ
ไหนคะเบอร์อยู่ไหนคะ
ขยับหลายเลือดซึมมั้งจะได้จะเปลี่ยนผ้าเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแผลอีกนะคะ เพิ่งฉีดยาไป ลูกสาวพ่อใหญ่มาฉีดยาให้แล้วนะคะ
ก็ความคิดสร้างสรรค์
ว่าสิเปลี่ยนผ้าพันแผลเพิ่นเลยบอกว่าบ่ต้องเปลี่ยนเอาไว้เปลี่ยนมื้ออื่นนะจ๊ะมาฉีดยาให้มื้ออื่นเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนอีกเทื่อนึงนะคะ
หน้าผม
ก็ถือว่าในระดับโอเคระดับหนึ่งนะคะ ก็ให้พี่น้องเป็นห่วงก็ได้ ถ่ายมาส่งข่าวนะคะ เป็นปกติค่ะเลือดมันซึมเพราะว่ามันซึมแต่หมู่บ้านแล้วแต่ว่าบอกว่าบ่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะตอนออกจากโรงพยาบาล เดี๋ยวมื้ออื่นก็จะเปลี่ยนผ้าพันแผลมื้อนี้ว่าสิเปลี่ยนลูกสาวเพิ่นว่าบ่ต้องเปลี่ยนก็ได้ลูกสาวเพิ่นว่าบ่ต้องเปลี่ยนแต่ว่าฉีดยาไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแม่น้อยก็จะพักผ่อนก็จะนอนอีกจักงีบ มัน ก็มีธรรมดาล่ะค่ะเพราะว่าหมอบอกว่าถ้ามันซึมจังซี่ก็ยังบ่ได้เป็นที่ผิดปกติแต่ถ้ามันซึมแบบบ่หยุดจังซี่แสดงว่า ข้างใน แผลปริหรือเปล่าจังซี่นะต้องกลับไปเบิ่งแต่ว่ากลายเป็นลักษณะจังซี่ก็ถือว่ามื้อวานนี่มันผ่ามื้อแรกเนาะมื้อวานผ่า มื้อวานเป็นมื้อที่มื้อผ่าวันจันทร์มื้อวานวันอังคารบ่ล่ะ มันก็ยังสิมีเลือดซึมอยู่มื้อวานตอนออกมาก็ยังมีเลือดซึมอยู่นะคะแต่ว่า ก็บ่ได้ ก็มีเลือดซึมในผ้าอยู่หมอก็บอกว่ามันบ่เป็นหยังถ้ามันบ่หลายแล้วมันก็บ่เฮ็ดให้เราคันหรือมีผื่นขึ้นหรือเรามีไข้ก็ถือว่าแผลก็ปกติ ก็ก่อนสิมาหมอก็ได้เบิ่งแล้วหมอว่าบ่ต้องเปลี่ยน ก็สงสัยเกิดจากเมื่อวานนี่แม่น้อยมาแล้วก็ ย่างหลายนำ แต่ว่ามื้อนี้ลูกสาวเพิ่นมาฉีดยาให้ลูกสาวพ่อใหญ่มาฉีดยาให้ก็บอกว่าบ่ผิดปกติดอก เดี๋ยวเบิ่งก่อนถ้ามันยังบ่มีอิหยังซึมขึ้นมาอีกก็บ่มีปัญหาเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นมาฉีดยาให้จั่งเปลี่ยนผ้านะคะ ก็รายงานข่าวให้พี่น้องได้รู้ยามเป็นห่วงกันนะคะ ก็ยังสบายๆก็ยังก็บ่ถือว่า อาการก็ยังบ่น่าเป็นห่วงแต่ก็ยังเจ็บแผลอยู่แต่ว่าก็ยัง กินข้าวกินน้ำได้ปกติบ่มีไข้นะคะ การฉีดยาก็ทุลักทุเลแน่เพราะว่า ต่างฝ่ายต่างบ่กล้าตอนแรกแม่น้อยว่าสิฉีดเอง เห็นเข็มแล้วก็โอ้ยใจออกเพราะว่าแต่ทิ่มลงไปปุ๊บก็เขียวปับเลยนะ เพราะยามันฉีดเข้ากล้ามเนื้อที่จริงเขาให้ฉีดเข้าท้องแต่ว่าหมอว่าบ่ต้องฉีดเข้าท้องก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันสิเพิ่มความระบม เพราะว่าเวลาปล่อยลงมันก็เขียวหั้นนะ ในขาตรงที่ฉีดนี่ตอนนี้ทั้งหมด6เข็มแล้วมันก็ยังเขียวอยู่ก็ยังอีก5เข็มนะคะ <laughs> อีก5มื้อ ก็ เป็นลูกสาวพ่อใหญ่มาฉีดให้ทุกทั้ง5มื้อนั่นแหละบ่ต้องไปโรงพยาบาล แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งแผลตรงนี้ถ้ามื้อนี้ ยังบ่มีเลือดซึมออกมาอีกก็ถือว่าปกติแล้วบ่มีหยังก็แค่เปลี่ยนผ้าพันแผลใหม่มื้ออื่นนะคะ ก็ยังไหวๆก็ยังไหวๆอยู่เฮ็ดกับข้าวก็ยังพอเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ายืนนานบ่ได้นะคะยืนนานก็ เฮ็ดไปนำแล้วก็นั่งเซามีแรงไปนำแล้วก็ค่อยมาหั่นต่อนะคะ ก็จั่งซี้ล่ะค่ะการเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็เป็นธรรมดานะคะ ก็อยากให้เบิ่งว่านี่ตัวอย่างบ่แม่นบ่ได้บอกว่าเจ้าของแค่เข้มแข็งบ่ได้บอกว่าเจ้าของแข็งแกร่งนะคะเพราะเจ้าของเองก็ทรมานเหมือนกันนะคะก็เปิดหนังเป็นหมู่ล่ะค่ะเปิดทีวีอยู่เป็นหมู่หลับๆตื่นๆนะคะก็ สำหรับคนที่ป่วยอยู่หรือคนที่ยังท้อแท้อยู่นะคะ ลุกมาสู้ค่ะแม่ไหย่น้อยก็ต้องสู้นะคะสู้ไปนำกันนะคะก็ขอเป็นหนึ่งแรงใจสำหรับคนที่ป่วยอยู่นะคะสำหรับคนที่ท้อแท้ก็ให้เบิ่งประวัติชีวิตแม่น้อยไว้ว่าเอาแต่สิ่งดีๆไปสิ่งที่บ่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนะคะ ตอนนี้เริ่มไอ เริ่ม คันคอนะคะ ก็เดี๋ยวพ่อใหญ่กำลังอาบน้ำเสียงอาบน้ำอยู่พ่อใหญ่อาบน้ำเสร็จก็จะไป อโพเทคหรือว่าร้านขายยาของโรงพยาบาลนะคะไปหายาแก้ไอมาให้แม่น้อย <coughs> เพราะว่าคอมันเริ่มแห้ง แล้วก็เริ่มไอพอไอแล้วมันสะเทือนแผลนะคะก็สิ หาเป็นยาอมแล้วก็ยากินนะคะมาให้แม่น้อย เดี๋ยวพ่อใหญ่ก็ต้องไปหายามาให้ จากนี้ไปก็เดี๋ยวจะนอนพักผ่อนสักงีบนะคะ บ่มีไข้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าก็เช็คไข้ตลอดก็บ่มีไข้ก็กินได้ปกติระบบขับถ่ายก็โอเคนะคะเหี่ยวปกติ ขับถ่าย อุจจาระปัสสาวะก็โอเคค่ะแต่ อุจจาระมันก็ ค่อยๆนะคะเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มในการอาหารเพิ่งลงไปแต่ก็โอเค ได้ผลมันก็ได้ในระดับหนึ่งก็ยังบ่ถือว่าคล่องแต่ว่าก็โอเคมันยังได้ระบายออกแล้วก็มันก็ยังลุล่วงไปได้จักหน่อยนะคะ ก็นี่แหละค่ะหนึ่งรายงานความเคลื่อนไหวเดี๋ยวถ้าเป็นจั่งใดก็จะรายงานให้เบิ่งสำหรับเรื่องแผลที่เลือดซึมบ่น่าจะมีปัญหาเพราะโทรไปหาหมอแล้วนะคะหมอบอกว่าถ้ามันไม่ซึมขึ้นมาอีกดูก่อนนับให้เราสังเกตเบิ่งจากนี้ไปจนถึงมื้ออื่น หรือว่าภายในกลางคืนถ้าบ่มีเลือดซึมขึ้นตัวใหม่ออกมาก็แสดงบ่มีปัญหาหยังนะคะก็รอเบิ่งก่อนนะคะถ้าจั่งใดก็จะบอกพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งนะคะด้วยรักจากใจรักนะจุ๊บๆ